สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีนะครับ มื้อนี้ทีมงานออกจุด เมตร 20 นะครับ บ้านทงเมิน อำเภออาจสามารถนะครับ มื้อนี้วันที่ 27 นะครับ ตุลาคม งานบุญกฐินนะครับ ไปทอดบุญกฐิน กำลังทำการมัดร่มนะครับ เป็นบั้งไฟที่อัดไว้โดน <laughs> 3 เดือนกว่า 4 เดือนนะครับ รู้สึกว่าขึ้นดี ขึ้นเข่งแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ ไฟนอนได้เต็มอิ่มนะครับ ตกแต่งแล้วก็สิขึ้นรถเดินทางเลยนะครับ พี่น้อง ไปค่อยลุ้นค่อยเชียร์บนสถานที่จริงนะครับ มาฮอดจอดถึงนะครับ วัดบ้านทงเมินนะครับ นี่ครับ ทางเจ้าภาพของเฮานะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
ทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮานะครับ นำบั้งไฟของทีมงานได้มาร่วมจุดถวายงานบุญกฐินนะครับ มันหมาน แล้วก็ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงครับพ่อ
ครับ สาธุคือกันเด้อ ครับ ทีมงานคือกันเด้อ
ครับผม ครับ กะสิ
หามาลือ
ครับ <laughs> กะสิได้ไปพบพ้อกันอยู่ฐานจุดพุ้นนะพี่น้อง จุดถวายนะครับ รอสัญญาณจากทางคณะกรรมการนะครับ
แกงมาพี่เด้อ
กำลังทำการแล้วนะครับ พี่น้อง
เบิ่งที่เราพุ่นสุด
โอ้ย บ่ได้เปิด
นี่ ของเจ้า
ยังสา
นี่ก็คือกัน เอา
อันนี้เป็นบาง 50 บาทนี่บาง
ระฆัง ระฆังคือบ่ตีระฆัง
อันนี้มันตะไล
อันนี้ตะไลตัวนี้
พวกน่ะ คือกันขึ้นของเขาอยู่เด้
เอาแน่นอนอยู่
เออ พวกน่ะ
นี่มันจะเป็นตะไล มันดังเจ็ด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 
อันนี้นี่เนี่ย ผู้จูดกับมาเป็นพยาน พอมึงนี่
อันนี้รีโมทเบิด
นะครับ พี่น้อง
เบิดทัน โอ้ย ของเพิ่นเพิ่นนี่
โอ้ย ป๋าเจอ
มันมุกแข่งกันว่ามันดี
ไปเกี่ยวมากมา
ไปสองแล้วทุกคนรู้แล้ว
โอ้ย มาไปมึงใครจูดนั่นน่ะ
โอ้ย อย่ามาจูด อย่ามาจูดแบบนี้
นี่นะ
เบิ่ง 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 เบิ่ง
มันเห็นบ้านเฮาเลย นี่เป็น
หมุนกล้องใหม่นะครับพี่น้อง เอากางเสร็จสมบูรณ์นะครับ
หอมงาม หอมงาม งาม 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 สวยมากๆ เลย
บิดกล้องผิดนะครับพี่น้อง
โอ้ แต่ว่าเสียงขนาดนี้
บ่เอาครับ บ่จูดอัน
ตรงกลางเสร็จสมบูรณ์นะครับ ขนาดเมตร 20 นะครับ สวยงามมากๆ นะครับ
เฮ้ย แล้วเหล็กด้วย เอาจุดนี้นะเนี่ย โอ้
ฝนก็รินนะครับพี่น้อง โอ้ ย่านฝนเข้ากล้องอยู่นี่ ครับ โอ้ย เบานิ่งเลย ลงบ่เป็นนะครับพี่น้อง บ่ลงเลยครับ บ่ติงเลย เบา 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 แต่ว่าฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ฝนตกรินเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกล้องสิเปียกนะครับพี่น้อง ขอโทษพี่น้องนะครับ ที่มันบ่ได้ลงฮอดพื้นนะครับ ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณการติดตาม ขอบคุณการรับชมนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ในโอกาสนี้นะครับ ทีมงานหนองแฝกอินดี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม